สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยฮานอยนะคะวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ก่อนคำนวณค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะเราไปดูวันที่ยี่สิบมีนาก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ ยี่สิบมีนานะคะพี่น้องคะ ใจให้เด่นปกเด่นเฉพาะกิจนะคะหกกับห้านะคะบนมาเจ็ด แปด แปดล่างศูนย์ หกนะคะพี่น้องคะเข้าเด่นหกนะคะ เข้าคู่ศูนย์ หกเนาะพี่น้องเนาะ เด่นพิเศษนะคะจะให้สี่และสามบนมาหนึ่ง แปด ห้าล่างหก สามนะคะตัวเด่นเข้าสามนะคะ ถ้าใครจับได้ก็น่าจะได้นะคะพี่น้องสาม หก หก สามนะคะคงเด่นรวมใส่เด่นแยกนะคะพี่น้องคะ เด่นปกตินะคะจะให้ศูนย์และเก้านะคะบนมาสาม สี่ แปดล่างสี่ ศูนย์นะคะพี่น้องเข้าคู่ตัวกลับนะคะศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์นะคะพี่น้องยุ่ยไกลกันเนาะค่ะเนาะ เด่น วี ไอ พี นะคะจะให้หกและห้านะคะบนมาสาม เจ็ด หนึ่งล่างห้า หนึ่งนะคะพี่น้องคะเข้าคู่ห้า หนึ่งนะคะแล้วก็เข้าคู่ตัวกลับหนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่งนะคะ เด่นรวมวันนี้นะคะเข้าแต่หกนะคะพี่น้องคะสองไม่มานะคะ ค่ะมาต่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมค่ะ ยี่สิบเอ็ดมีนานะคะใจก็จะผลการออกรางวัลยี่สิบมีนามาคำนวณนะคะ สี่ตัวบนค่ะปกติพิเศษ วี ไอ พี นะคะปกติสี่ สาม สี่ แปดนะคะพิเศษแปด หนึ่ง แปด ห้า วี พี เก้า สาม เจ็ด หนึ่งนะคะ สี่บวกสามบวกสี่บวกแปด บวกแปดบวกหนึ่งบวกแปดบวกห้าบวกเก้าบวกสามบวกเจ็ดบวกหนึ่งนะคะพี่น้อง ได้หกสิบเอ็ดค่ะ หกสิบเอ็ดนะคะลบหนึ่งเหลือหกสิบบวกหนึ่งได้หกสิบสองนะคะพี่น้องคะถ้าใครอยากได้ สามตัวเอาหกมาด้วยนะคะชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะพี่น้องคะ บางวันก็เข้าบางวันก็หลุดนะคะสามตัวนะคะ ศูนย์ หนึ่งถึงศูนย์ เก้าค่ะศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้านะคะ หนึ่ง หนึ่งถึงหนึ่ง เก้า หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้านะคะพี่น้อง สอง หนึ่งถึงสอง เก้าค่ะสอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้านะคะ ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้านะคะพี่น้องใจมักศูนย์หนึ่งค่ะพี่น้องคะ ศูนย์สองนะคะศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะคะศูนย์หกหกศูนย์นะคะศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์เก้านะคะ หนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้าค่ะเจมักหนึ่งสองค่ะพี่น้องค่ะหนึ่งสองหนึ่งสี่ หนึ่งหกนะคะหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะพี่น้องหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้านะคะ สองหนึ่งถึงสองเก้าค่ะสองหนึ่งหนึ่งสองเนาะพี่น้องสองสอง สองสาม สองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้านะคะ แล้วแต่มักนะคะพี่น้องคะแล้วแต่ชอบนะคะชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะไม่ใช่คู่ที่ใจไม่ได้วงไม่มีสิทธิ์เข้านะคะพี่น้อง มีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะคะแต่ว่าคนเราก็ มักบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องก็แล้วแล้วแต่ชอบนะคะมาดูตัวเด่นนะคะค่อยพิจารณาคู่ด้านบนนะคะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่นะคะ ที่เข้ามาดูก็มาดูนะคะ ดูให้เข้าใจก่อนสัก สองสาม วันก่อนนะคะพี่น้องคะค่อยตัดสินใจนะคะ ดูตัวเด่นก่อนนะคะค่อยพิจารณาค่ะเด่นเฉพาะกิจวันนี้นะคะอยู่ที่สองและหนึ่งค่ะพี่น้องคะ สองและหนึ่งนะคะเด่นพิเศษนะคะอยู่ที่สามและสองนะคะ เด่นปกตินะคะอยู่ที่สี่และสามค่ะ เด่น วี ไอ พี นะคะอยู่ที่ศูนย์และเก้านะคะพี่น้องคะ เด่นรวมทุกรอบนะคะของหวยฮานอยวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะคะพี่น้องกล้องใจว่าโฟกัสเนาะค่ะเนาะ อยู่ที่สี่และเจ็ดนะคะ ถ้าใครไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ด้านบนจับใหม่ตามตัวเด่นได้เลยนะคะจับยังไงนะคะสอง สาม สอง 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 สี่ สอง เก้า สอง เจ็ด แล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องหนึ่ง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ดแล้วแต่มักเนาะค่ะเนาะ ค่ะประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่น้องคะก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะพี่น้อง ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ